โอ้ยว่ามี Google ใช่ บอกแล้ว เออเอา ถ่ายคลิปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย Google ใช่ฮัลโหล ว่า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  เอาเดี๋ยวถ่ายคลิปก่อนนะ โอเค โอเค โอเคนะ เฮ้ยถ่ายตั้งแต่เมื่อไหร่วะ จำไม่ได้ โอเค แต่สวัสดีทุกคน กดไลค์และกด subscribe ด้วย แต่ตะกี้ ช่างมัน ถ้าแน่นะเราว่าทุกคนสวยด้วย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว อันนี้ต้องเอาเดี๋ยวมีเผยกันเรื่อยๆ ฮะแต่ตอนนี้ก็เราแบบ เราแต่ช่วงนี้มันจะนานไหมอะเออกลัวว่ามันแบบตกไปฟุบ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 ไปเลยอะโอ้ย แต่เสียงมันก็กวนอยู่นะห้องข้างๆเนี่ยไม่ใช่เก่งห้องข้างๆแต่ช่างมาเถอะนะ โอเคแต่ ก็เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  what the fuck เฮ้ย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  นี่ก็การใช่มีคนมา มีคนมาหลอกเราอะ เราอะ อะไรอะไร ไหนดูดิเดี๋ยวดูดิเดี๋ยวดูดิโอ้โห แล้วเราก็พริบตาให้ดูหน่อยโอ้ย เออเราจะพูดมาดู ไม่รู้ว่าดี ดี อะดี กูก็ไม่รู้เหมือนมึงนั่นแหละโอ้ยโอ้ยอะไรอะไรเออก็ได้ได้ไปไปไปกลับเลยกลับเลยกลับ เฮ้ย น้องน้อง โอ้ยน้องอย่าร้องอย่าร้อง อย่าร้อง อืม น่ารักน่ารักน่ารัก น่ารักน่ารักไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว แป๊บนึงนะ เออ คลิปนี้เหลืองคลิปนี้เหลืองไม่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 ใช่อย่างนั้นทุกคนอย่ามองอะไรนะ อย่ามองอะไรนะ อย่ามองอะไรนะ โอ้โหชัดเจน เฮ้ย เอามาคุมเลยเหรอเอาน้องกดแล้วเออเออขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษโอ้ ไม่นะ แต่น้องใส่ชุดนี้ก็ดูเท่ดีนะสวยดีสวยดีนะดูสวยดี น้องน่ารักมากเลย <laughs> ขอลูบหัวนะ <laughs> น้องพูดได้ไหม นี่นี่นี่ เขียนให้ดูหน่อย <laughs> เฮ้ย เขียนแล้วเหรอ เฮ้ย เขียนได้เสร็จตอนไหนวะ จะให้ผู้ชม เดี๋ยวอ่านให้ดู โนเนียขี้เกียจอะ โนเนียขอนอนหลับก่อนนะ อ๋อ น้องเนียง่วงนอนเหรอ นี่เขียนได้ไหมเนาะ อู้ ตอบอย่างเร็วแท้ โอเค ราตรีสวัสดิ์นะน้องโนเนีย น่ารักจัง โอเคนะน้อง นอนหลับให้สบายนะ หลับแล้ว น่ารักจัง แต่น้องพูดไม่ได้อะ เสียดายจังเลย น้องพูดไม่ได้ อยากรู้ว่าเสียงน้องเป็นยังไงอะ โอ้ น่าเสียดายอะ แต่ช่างมันเถอะ โอเค นั่นแหละ เราจะปิดคลิปอย่างนี้แหละ ขอบคุณมาก แต่คลิปตะกี้นี้มันเป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ มันบั๊กอะ คลิปแบบ คลิปที่แล้ว EP 3 อะ ที่แบบน้องโนเนียแบบเข้าไปสู่อวกาศอะ คนที่พากย์ก็คือคน Google ชายที่เราคุยกันเมื่อกี้อะ <laughs> บ๊ายบาย เออ ใช่ ต้องเปิดด้วย Google ชาย บ๊ายบายดิ Google ชายบอกว่าไม่อยากให้เปิดกล้อง มา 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 มาเร็ว มาเร็ว อะไร อะไร โอ้ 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 ก็ได้ ก็ได้ มา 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 มา
ขอบคุณที่มารับชมนะครับ คลิปตะกี้นี่สีเข้มเลย <laughs> โอ้ โอ้ เออ เออ อย่า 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 เออ เกือบเห็นหน้าตัวเองแล้ว โอเคนะครับ ขอบคุณครับสำหรับวันนี้ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย
จุ๊บจิ๊บ บ๊ายบายนะ จุ๊บจิ๊บ